นี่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 เดี๋ยวหมดเลย เดี๋ยวจะหน้าหน่อย
เอาไปตีปากคน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันย่ำค่ำอีกแล้วครับ ไต่เขียดจะหน้าคือเก่าครับมื้อนี้ไปแก่โต มื้อนั้นไปไต่เอาซ้ำพอได้กินมื้อนี้ เสียวแบบ พ่ายเซ่ เปลี่ยนหมองใหม่มื้อนี้ มื้อนี้มาไต่กับ กับไอ้ไอ้น้อยไอ้น้อย
ออเดิร์ฟก่อนไป
น่ะ
เป็นตัวเนาะห้องทองด้วย
ได้บ่ได้ก็ได้กินแล้วล่ะมื้อนี้ พูด
เอาไปจุกคนเฮามานี่
ไปสามคนนะถาเสียนหน่อยลอยเมียอยู่อย่างนี้
บ่ สิมาง่ายบ่ล่ะคุณว่า
จังว่าติ ถ้ามามาเอาก็เดินสองคนเนาะ อุ่นใจแน่ละ
เอ้ยบ่มีปัญหา สบาย
<laughs> ลบคนเรียบร้อย ได้บ่ได้บ่ได้เกี่ยวแล้ววันนี้ พูด นอนอยู่ ห้าวพุ่น อยากตัวใดจับกิน
กินบ่ได้ไก่พี่เบื่อบ่น่ะ
ไก่เบื่อกินบ่ได้บ่
ไก่เบื่อไก่เบื่อ
ถ้าเพิ่นจะข้าวกัน เราสิไปกันสามคน จักโล
โลครึ่งโลครึ่ง
โลเครื่อง
พากันเกี่ยวข้าว
ไปซื้อหยังเอ่ย โอ้ยไปซื้อมาหยังแนวนั้นเอานี่
นี่
<laughs> เอามา โอ้ย
เอาละแม่อันนี้
เออ
ไปบ่อน มันขึ้นเมฆบ่จัก มันขึ้นเมฆไปแล้วโลด
ตายตายตาย ไม่เบื่อปะ มันก็ต้องโอ้เสียบเลยวะ
ทานดีมั้ย
เสียบหลาย
มื้อนี้ระเบิดหนีผลบ่
เลี้ยงมันอยู่เสร็จละ
นี่ยัง เอายังเลย
น่ะเห็นบ่ล่ะ
นี่นี่โว้ยนี่
นี่ของเสียบ
นี่นี่เห็นบ่
เออ
ยังยังเอาไว้ก้อนหมูตัวนี้
มันสะใจดีข่อยมัก เอาบีมันแหล้วเฮ็ดแจ่วมา อันนี้มันอันจีไฟเนี่ยจังน้อยนะล้วนๆหน่อยๆหนึ่ง
บอกเอา
เพราะแต่มันอัน มันขายขี้ปีแน่น้อยหนึ่งนะ บ่แม่นว่าดิบเด้ บ่แม่นว่าสุกพอเพิ่มเพิ่ม
เพิ่มเพิ่ม
แม่นแซ่บแนวนั้น
เนี่ยได้เพิ่มเสียเบิดบ่
แม่น เบิดกบข่อยก็ใส่ก็บ่เคยขาย
บ่เคยขายแต่ว่ามันยามเราบ่ได้กินเราต้องขายเด้
แม่นอยู่
เอามันเหลือกินเฮาบ่เฮาบ่กินได้มันเอาไว้ก็ตาย
ข่อยบ่เคยหาจนได้เหลือกินเทื่อเลย
เพราะมันเพราะว่ามันบ่ได้เห็นบ่
บ่ได้ได้แต่บ่ได้กิน อันนั้นที่เราโทรหาเจ้าเราเราอยู่เฮือนได้ยังนี่
กินกิน
เรากำลังอยู่เฮือนนะ
ไม่คุยคนจะคุยกับอะไรไง
ว่าหันนี่ว่าสิว่าสิฮอดสิฮอดเจ้าแล้วว่ากำลังสิฮอดนั่น ซื้อแนวแก่อยู่นั่นอยู่เฮือน
อืม เนี่ย
มาฮอดล่ะ ไปหาผู้สาว
มาจะมาหอดครับมาจะมาหอด
มือสมัง
ไปหาผู้สาวบ่
โอ้ย
ตัวหน้า
กาแฟมาเนี่ยเนาะ
ตัวหน้าตัวหลังเนาะเจ้าเนาะ
มันไปส่งผู้สาวมาก็เลยสาเนี่ยหน่อย
เสื้อถือบ่ได้ ตัวมาจะหามึงเครื่อง
โอ้แต่หาเกลือไก่เกลือปลาไปสนะ
อืม
คนก็ไม่เมียไม่งานนี่เนาะ
มันเป็นมีดปลอม
บ่โอ้
ไม่ยากหรอวะอย่างนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุปกรณ์กัน
โอ้ยเนาะ
เจ้าสิเป็นผู้บ่าวใหญ่ตัวเห็นมาก็ได้ ที่ไล่ก็ให้ไอ้ก็เตรียมหมอแวดหมอเบิดแหน่
ต้มไก่มันจะแซ่บหรือต้มไก่นั่น
บ่แล้วสิพากินเขียดเนาะไปหาเขียดก็กินเขียดเนาะ
เกียร์เกียร์เกียร์บ่ต้มบ่เกียร์นั่นบ่ต้ม
บ่บ่ใส่ใจแต่กับต้มไก่อยู่หัน
ต้มไก่มั้ย
บ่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 
มันแซ่บแหน่ต้มไก่นั่นแหน่
ต้มไก่มันเป็นผู้กิน
แน่
คนไม่กิน
ไผสิกินก็สิบ่มาต้มให้น้องให้นุ่งกินซะบ่อยู่นี่
บ่แล้วเนาะเขาไปกินเขียดเนาะหาเขียดกินเขียด
โอ้ยติด
ไปเปล่าสิป่ะ
ติดกับดักแล้วไปเฮ้า
จำนี้ครับ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
นี่แหละเขามีแต่
เดี๋ยวลูกเมือนตัวนี้
แต่ว่าไก่ให้ถึงพอได้อยู่มันก็บ่ลงมันก็บ่ลงปุ๊บปั๊บหลวงนะ แต่ก็ยังอันนั้นมันลงเลย
เดี๋ยวต้มบ่เนาะ
ต้ม เห็ดต้มก็อยู่ต้มจะพอ
นี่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 เดี๋ยวหมดเลย เดี๋ยวจะหน้าหน่อย
เอาไปตีปากคน
อืม นี่ตัวนึง
โคตรเร็วเลย
เห็นบ่อยเส้นหน่อย
โอ้เห็นอยู่แล้วลงเร็วหลายน้ำมันหลาย
หึ
น้ำหลายน้ำหลาย อย่างไร ขนาดไม่น้อยก็คืออยู่ เนี่ยได้รู้ไม่ว่ากัน
จากที่คอยวิเคราะห์แล้วนะ ก็ว่าน้ำไหลคือเจ้านั่นแหละ
เออน่าอะไร
อืม
โอ้
คือจะได้หากบ่ละเฮามื้อนี้
บ่ทัน บ่ทันเลย
ฮะบ่ได้บ่
บ่ ว่าน้ำเลิกหลาย นี่ว่าสิกระจัดบาทเดียวริบ หัวริบหางเลยโอ้คนไปผู้เดียวเลย จากหาง เราหาต่อเฟื่องก่อน
มันเป็นลูกเจตนาฮะ นี่ก็เกินเจตนาให้กันแล้วนี่ เอ้า โอ้ยดีนี่ อ่ะมันเลิกอีไอ้ปะไอ้หน่อย ก็ไปไต่มือหนึ่งก็ได้ได้มือหนึ่ง ก็ไปไต่ก็ไปเท่งก็ไปลาดมือหนึ่งก็ได้ได้ ได้ มันลงมันก็ได้เอาหยากเลยนี่ ขนาดเห็นหมองมันลงมันเอาหยากคือเก่าเลย ตัวนั้นมันลงมันเอาง่ายอยู่เด้
พวกนี้นะ
สองสามขีด
เอา
สามขีดด้วย
เออสามละ
โอ้ย ขากมันหนา
ก็ดัง อู้จะว่าของขวัญข้างหลัง
อืมบัง
เอาเอา
เอาเลย จะเสียลงใส่ลงให้หน้าบ่
บ่ได้คือสูงดิ
จะถีบลงหนีเด้
โอ้จ้าจ้าจ้า น่า
อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัด
ยังเว้ย
จัดจัดจัด
เอาไว้อีพีอีพี
เอาเอาไปตั้งเอาไปตั้งผลพุ่นเอาไปตั้งกรงใหม่ใหญ่ๆ
เอาเอาผาดก็ไหมเลยวะ
เออพาลงใหม่เลยยิ่งยิ่งใส่อุ้มใหม่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อยู่ตรงขานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกที
เอาบ่
เอา
จูดสองอันพร้อมกันเลยนี่ อันนี้สิติดบ่ละ เอ้า ไป เจ้าหลาย
ต้น
จะไปไต่เขียดแต่ว่าเฮ็ดไก่ไปแล้วเฮ็ดไก่ไปแล้ว หนึ่งไก่ว่าเป็นหนึ่งไก่ต้มต้มไก่เบิดตัวไปแล้ว
อย่าอย่าอย่าถือสาเด้อไอ้บอกตลกมั่วนี่คือหรอก แต่ว่าเรื่องจริงก็เป็นเสร็จละ
เดี๋ยวกินไก่ก็ไอ้น้อยมานั่งพี่
เรื่องจริงเป็นแบบนั้นหลายเรื่องจริง
อะไร
พี่น้อย เชี่ยน้อย จะมานั่งทางก่อนอยู่ไหม
เสียดหน่อยลอยลีลาโอ้ยโอ้ย
น้อยเมีย
ลอยลีลาลอยลีลา
นี่ลากก็ได้
ลอยเสียดน้อยลอยลีลา
โอ้ย ร้อยคนก่อน
เออ
นั่งนี่ล่ะ
เพื่อนยังก่อน แขนแขนลายซ้ายมังกรสั่นเอ
แขนแข้นซ้ายลายมังกร
ย แขนเออว่าเดี๋ยวห้องบอกไหมเนาะ
โอ้ยจะกระโดดเนาะ
น้อยลูก
เอาซ่อนไม่อายเนี่ยไป
โอ้ย
อืม
อย่าไปไปทางนู้น
บักกล้วยก็ว่าไปโหลดจะว่าต้องว่าอ่างไปหรอกไอ้น้อย
เอานี่เอานี่
เอาไปทางนู้น เอาไปทางนู้นด้วย
เนี่ยใครจะเท่าไหร่บอกใคร
นี่
ใครใครตุ้นมาอยู่
ขัวสามหน่วย
เท่านี้วะเฮ้ยที่เห็นมากันไหนห้องบุญ
คือเก่าครับ
เอา
เอาเอาเอาน้ำต้มมัน
เอามามาเอาเอาเอาสอนมา
เออ จิ้มเลย บอกยังเยอะน้ำกันน้ำกันนี่แหละเอาไปละไปไป
ต้มไก่ต้มมะโต
เออเอาน้ำต้มมานี่
น้ำต้ม
เป็นไง
แจ่ว
เอาใครไป
เจ้า
ตัวนี้แจ่วส้ม
ผุนคอยยื้อได้อยู่
ตัวนี้
เออเจ้าเจ้าบ้าน
แจ่วแจ่วบ้านแจ่ว
ก็ได้อยู่ค่อย
แจ่ว
เจ้าประแดก
กินละ
แจ่วแจ่วปลาแดกแจ่วบักพริกผง
เบิ่ง
แม่น
อันนี้ขนม อันนี้ไข่ขัวขัวไข่
บนหัวไข่บนหัวไข่
อืม
ไอ้คั่ว
ก็บอกสวยๆคือเกิดยังก่อน
อืม
ตุนไข่
เนี่ยเออตุ้นไข่อันนี้น้ำปลานะ
ไม่กินแล้ว
อืมเอาไว้ทั้งลุม
ไม่อร่อย
อะไรก็กินอยู่
อืม
อะไร
สดคำยังไงพี่
เค็มบ่ เค็มบ่
เรื่องน้ำต้มเป็นยังไงวะ
บ่บ่จังไดล่ะ
เออนี่
โอ้ยเกือบเราเฮียหามึง
ไม่ละที่ไรท่าน
ยังว่าจะไปกรีดยางอื่น
ทำไม
ฮะ
ว่า
ยังว่าจะไปกรีดยาง
ฮะ กี่อย่างบ่
เออจังว่าจะไปกรีดยาง
โอ้ยสิไปกินเจ้านี่ล่ะจักหน่อยก็ไปดอก
ไปอยุมื่อนั้นจะกรีดผู้เดียวได้มื่อนั้น
แม่นบ่
อืมยาง
โอ้ยอย่างหยังอ่ะ
ยังว่ายางออกไร้ขนาด
เมื่อกี้บ่เดียวบอกหั่น
ยังว่ายางออกไร้ขนาดหนึ่งวะ
บ้าเจ้าคือจักว่ายางออกหลาย
เอาเจ้าบอกไปฟังนะว่าเจ้าโอ้ย
บ่ โอ้ยเจ้าก็คักเนาะ
ยางออกไร้ขนาด กี่ตีสามแล้ววะ
อ๋อ ช่วงที่สามนี่ยางออกหลายแม่นบ่
แม่น ที่
ช่วงนี้ยางบ่ออก
บ่ออกตรงนี้มันออกอยู่
ฮะ
มันออก
ช่วงนี้บ่ทันออกบ่ที่สามนี่ยางออกหลาย
อืมอืมอืมมื้อแรก
ช่วงไหนช่วงช่วงไหนช่วงช่วงไหนยางบ่ออกบัดนี้
ช่วงนี้ละ
ส่งอยู่น้ำหมูยางบ่ออก
จะว่าก่อนนี่
อืม
ส่งร้อยไปยางออกโลด
ร้อยก็ไปวะร้อยก็มึงติ
อืม
อืมกับข่อยบ่ได้
บ่
อืม
ต้องร้อยไปกรีดยางผู้เดียว อืม
ฟัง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 
ไปไปพากันไปนะ
ฟัง
โอ้
โอ้
ย
เนี่ยล่ะ
เออ
พัดลมไปทางไหนวะ
เขาเรามิ้นอยู่ป่ะ
น้อยๆมันจะสั่งก็สั่งเลย
บ่บ่มันไหนได้หน่อย
อืม
บ่ถือกินมาได้น่ะ
น้อยๆแบบว่าพวกเกรงใจไว้น่ะนะ
บัวแล้ว บัว มันบรรยากาศมันพาไป
เมื่อบอกไปเรียน
เจ้าคนตกอ่ะนี่
เมื่อบอกไปเรียนเป็ดตอง คนร้ายหลายเรายังยืน อ่ะ
อืม
บอมุกโจ๊กคือแบบ
น้ำแข็ง อ๋อ
มันเต็มใจมุกโจ๊กคือ
เออนะบ่เป็นหยังผมมา
ตัวจนแขนเลยเถื่อน
ถ้าแต่ละสิตัวพอเถาใหญ่แล้วไหนบ่
ไปจะกดยังในตอนนี้
เอาแม่
เอาออกด้วยแหละ
แบบเปิด
ขี่ออกด้วยแหละ
ไม่ไหวอ่ะ
เปิดเนี่ยล่ะ
ตัวปะทำไงอ่ะ
จะสิกินแล้วกินไปหน่อยนี่
อืม
เรียบร้อยครับ
อืม
ไต่เกียดมานี่
ชอบมือนี่
อืม
พิชาด้วย
เกียดก็บ่ได้บ่ได้กินหรอก
อืม
อืมเพราะว่ามันไต่มากก็บ่ได้กินคือเก่าเพราะมันแหงกินบ่ได้ ก็ได้กินไก่นี่ละ
ก็แล้วแต่
กินไก่ เฮ็ดไว้แต่ที่แรกแล้ว
บ้า
นี่ละอีสานบ้านเฮาก็แนวนี้ล่ะ กิน กินได้เบิด
อืมเนี่ยก็ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
แม่น
อืม
กินได้หาหากินจังได้กิน หาได้ก็ได้กินนะ
ถ้าหาไปก็บ่กิน
หาบ่ได้ก็บ่ได้กิน
มีห้าไหน
บางเทื่อก็ได้กินอยู่
อันนั้นอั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 น
อันนี้กูเลยเหรอ
อันนี้อีก
อันไหนของผู้ใดตัวหน่อยก็ผู้นั้น
แต่ว่าความเป็นพี่น้องอีสานบ้านเฮาคือมีอ้าย
อืม
มีอ้าย
อืมไอ้ไอ้
อ้ายมีมีอ้ายมีน้องมีอ้ายสุคนเอ้ยอ้ายสุคนเบิดนี่
อืม
เขาให้คนที่อยู่ไกลบ้าน คนที่เขาเคยอยู่อีสานแล้วก็ไปทำงานกรุงเทพกรุงไทย
อืม
ต่างจังหวัด ได้เห็นชีวิตของเฮาแบบนี้เออ
เห็น
มีความสุขสำใดหนึ่งให้เขาระลึกถึง
บ่ต้องมาตั้ง
แมน
วิถีอีสานเฮา
แมนครับ เออคันแม่นข่อยไปข่อยก็คือสิน้ำตาไหลอะล่ะ
อืม
คลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้ก็ซ้ำนี่ละ บนยังครับพี่น้องครับ อืมแม่ซ้ำนี่ละ
อืม
เออ
ไว้พอกันคลิปหน้า
พอพอแดงคืองูยางแล้ว
ก็กดเตือนไป
ไป
ไปไปใส่บัตรกันมาขวาแล้วกินนะปะเอาวะ
พ่อเอาไว้ซ้ำนี่ละ